สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ช่างโรจน์สิพามาชมโรงงานผลิตแผ่นหลังคาเหล็กเมทัลชีท หรือว่าแผ่นอลูซิงค์เด้อครับเด้อ พิกัดก็อยู่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับ ช่วงนี้เป็นหน้าพายุฤดูร้อนครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้บ้านเรือนเสียหายหลายหลังคาเลยทีเดียวครับ อยากได้หลังคาใหม่ก็อย่าลืมใช้บริการเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ร้านทวีการช่างอำเภอพังโคนครับ เห็นแต่อันศาลาอันริมทางแล้วเนาะ หลังคาเหลืองนี่เนาะ <laughs> บ้า เออ ศาลาริมทางนะครับ วันนี้ช่างโรจน์มาเอาประตูม้วนครับ มารับประตูม้วนที่อำเภอพังโคนเด้อพี่น้องเด้อ โรงงานผลิตเพิ่นจะอยู่อำเภอพังโคนครับ นี่ครับ ว่าเพิ่นจำหน่ายอลูซิงค์ มีทุกสีทุกขนาดเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ บ่ว่าสิเป็นเหล็กเป็นหลา เหล็กดำเหล็กขาว เหล็กกัมมันไนต์ เหล็กหยังเพิ่นมีครบหมดเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ โกดังเป็นตึ๊บเลยภายใน นะครับ หน้าร้านเพิ่นก็มีครับ พุ้นน่ะ มีเหล็ก มีอุปกรณ์มุงหลังคา อยู่กันส่ำนี้บ่ ฮะ ไปส่งของ โอ้ อยู่พุ้นเด้ ซั่นผู้ใดเบิ่ง อยู่ถัดไปนี่ ฮะ โอ้ PU โฟมหั่น โอ้ โอ้โห โอ้ ครับ ให้เรียบร้อย นี่ครับ ประตูม้วนสองชุดครับ อ๋อ เสี่ยยงเด้ซั่น เสี่ยยง ไปรับลูก เอา เพิ่นก็
ไปรับลูกมาแต่ไส
บ่ เพิ่นก็ประจำการอยู่นี่คือเก่าบ่ โอ้ โอ้ นี่แผ่นแม่นเบิดบ่นี่ โอ้ บ่ โอ้ย เพิ่นบ่โทรบอกเนาะ <laughs> แล้วหลายมื้อบ่โทรบอกกันเลย <laughs> หันหน้าไปทางเดียวกัน <laughs> เออ โทรถามเพิ่นอยู่เมื่อวานเนี่ย โอ้ย ข้อยอยู่หน้างานพี้ เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวสิโทรไปบอกเด้อ เพิ่นว่า น่าสิแล้วละละ เพิ่นว่า <laughs> โอ้ อุปกรณ์เหล็กมีทุกขนาดครับ 3 นิ้ว 4 นิ้ว นี่จะเป็นสี่หุน เหล็กแบน เหล็กกลม มีครบหมด เออ คู่มื้อนี้มีลวดลายพร้อมเนาะ มีลวดลายด้วย ร้อย
อ้อมมา ตั้งแผ่นเนื้อ เป็นนั่งคู่กันเนาะ
นิ้วคูณนิ้ว 3 เส้น
ตัดนะ รุ่นไหน หัวเหลือง
รุ่นหนาที่สุด
ครับเนี่ย
นะครับ นี่แป๊บกลมครับพี่น้อง แป๊บกลม นี่ก็กลม นี่ก็กลม เหลี่ยมน้อย เหลี่ยมน้อย เหลี่ยมใหญ่ กลมเล็ก กลมใหญ่ โอ้ มีครบหมดครับพี่น้อง
ตัวอย่างลาย
กลมเพลาก็มี ใส่
รูปแบบ แบบลวดลาย
ลวดลายหั่น โอ้ นี่บ่ โอ้ อันนี้คือเอาไปใส่หยัง โอ้ โอ้ เฮ็ดเคาน์เตอร์ก็ได้
ร้านกาแฟ
อ๋อ โอ้ เอารีดออกมาจั่งซี้เลยบ่ โอ้ บ่ตัดก็ได้ครับ ได้ครับ
ตัดก็ดีเด้อ
บ่ เอาดีคือกันซะ มันจั่ง 2 เมตร 50 เนาะ
มีเหล็กอยู่นะ
บ่ มอเตอร์ไซค์ผู้ใดคือหลายคันแท้ บ่ <laughs> ว่าแม่นโรงรับจำนำ <laughs> เออ <laughs> เหตุการณ์เนาะ โอ้ นี่ลูกปืนอย่างดีเลยเนาะ บล็อกเก็ตสามตัวเนาะ อุปกรณ์ครบเนาะ โอ้ โอ้ นี่อุปกรณ์นี่พี่ เอาแล้วอันนี้สิขึ้นจั่งใดซะ <laughs> โอ้ นี่ครับ พบพ้อกับเถ้าแก่ใหญ่ใจดีครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดเนาะครับ สงกรานต์นี่ได้ข่าวว่าหยุดหลายมื้อเนาะ
ตามประเพณี
เออ หยุดนี่ไปไสแน่เนาะพ่อ
โอ้ คนแก่ สวน สวน
โอ้ เข้าสวนอย่างเดียวเนาะ
ดูต้นไม้
โอ้ บ่ได้ไปเที่ยวหั่นเที่ยวนี่เนาะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
เอาแล้ว เข้าสวน
โอ้
ดูต้นไม้มีความสุข
นึกว่าไปเที่ยวแถวๆ พู้นสะดอก ตามริมชายฝั่งโขง กินร้านอาหารต้มปลาคังตัวใหญ่ๆ พู้น บ่แม่นเนาะ
สวนจะดูแลต้นไม้กำลังออกผลผลิต
โอ้ ปลูกหยังแน่พ่ออยู่สวนหั่น
ก็มีอินทผลัม
ปาดโธ่
ออกลูกเยอะ
ปาดโธ่ โอ้
แล้วก็ทุเรียนกำลังโต
ทุเรียนก็มีอีก
มีอีก
ปาดโธ่ โอ้ เดี๋ยวจังมื้อผมสิไปรีวิวอยู่สวนให้เด้อ
มะขามหวาน
มะขามหวานก็มีอีก
แล้วก็ไอ้พันธุ์สีทอง พันธุ์สีชมพู
ปาดโธ่ โอ้
ก็มะขามเปรี้ยว สองสายพันธุ์
มีหลายขนาดตัวนี่เนาะ
แบบไอ้พันธุ์โค้งๆ อะนะครับ พันธุ์แบบฝักดาบ โอ้ เขาเรียกมะขามเปรี้ยวพันธุ์ใหญ่นะ
โค้งๆ ใหญ่ๆ นั่น
เออ เอามาจากเพชรบูรณ์
ปาดโธ่
ปลูกเยอะอยู่
โอ้
พอได้
เฮากินส้มหรือกินหวานพ่อบัดนี้
ไอ้มะขามเปรี้ยวค่ะ กินส้มแล้วมะขามเปรี้ยว
โอ้
แล้วก็ไปเฮ็ดพวกเนี้ยนะ พวกกัน
พวกดอง พวกแช่อิ่มนี่บ่
นะครับ อยู่หลังบ้าน เอาลูกออก
แก้ตัวไหน
โอ้
ดอนเดียวครับ อยู่ดอนเดียว
โอ้ เจ้ากุญแจรถ
โอ้
ทุเรียนก็กำลังสวยปลูก
โอ้
ประมาณ 2 เมตรครึ่งได้ละ
ปาดโธ่
ปลูกยังไม่ถึง 2 ปี
ครับ มีสายเข้าแล้ว
ได้แล้วครับ
นี่บ่ผ้าแดง
ผ้าแดงมีตัว
อ๋อ มาตรฐาน มาตรฐาน
มาตรฐาน <laughs> เอ้า เจ้าเอาให้แต่พุ่นพุ่นเด้อหั่น บ่ได้ใช้จักเทื่อ
ว้าย รวยแล้ว งานแล้ว
คือว่าล่ะ 2 ปีมีงานเทื่อหนึ่ง
มันบ่มีงานหรือตั้งบ่เฮ็ดเด้ ก็เลยสงสัย
<laughs> มันโดนๆ จั่งมีผู้ติดต่อมา คือว่าแล้วช่างมันหลายเนาะ ช่างหลาย เอ้ย บ่ทันเขาจักเทื่อ
เอาเลยโชคดีไปบ่เมื่อย
แม่น
เมื่อย
เอาแต่คนไทยน่ะก็ไปส่งของคือเก่าบ่
คนไทยไปยกไม้ให้ยกรถเครน
บ่ โอ้
ต้นไม้อันของศาลาวัด
โอ้
ต้นบ้าน
โอ้ เอาเครนอยู่นี่ละไป
แล้ว
โอ้ ไม้ศาลาวัด
ตั้งเสา
ตั้งเสา โอ้ รับงานตั้งเสาพร้อมตัวนี้
งานวาน งานทำบุญ
โอ้ งานทำ <laughs> โอ้
ช่วยเพิ่น
เฮ็ดบุญพร้อม รับจ้างนำเนาะ
เอาบุญนำเด้ อย่าไปเอาแต่เงินเด้
โอ้ เอาบุญพร้อมเนาะ
ด้วย
<laughs> โอ้ ครบตัวเนาะ บ่มีหยังลืมเนาะ เป็นใบ เป็นเหล็ก เป็นอุปกรณ์ โอ้ จักไร่ครับพ่อ สวนหั่น
โอ้ ที่ 5 ไร่ครึ่ง
โอ้ 5 ไร่ครึ่ง
แต่ว่ามันที่มันอยู่ติดถนนเส้นระหว่างหมู่บ้านน่ะนะสวยเด้
ครับ
ที่สวยมาก
อยู่ทางไหนครับนี่
นี่ไปนี่ 2 กิโลกว่านี่
ไปทางวาริชนี่
บ่ บ่ ไปทางนี้
ไปทาง
บ้านวังยาป้องนี่เขาไปดูนะ
โอ้ ครับ
ใช่ ถนนลาดยาง
โอ้ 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 ขอบคุณครับ
พัฒนาอยู่หั่น
บ่
มีตึก มีบ้านกับมีโกดัง
ครับ อยู่หั่นกะ โอ้
มีกำแพงรอบ
บ้านนี่พ่ออยู่เองเลยบ่
ก็เฮ็ดที่ให้บักล้านไปอยู่
โอ้
แต่บักล้านมันไม่อยู่หลังโกดังนี่
เอา
ก็เลยก็ไว้หั่นละ เทวดาเฝ้าให้มันมีบ้านคนหลาย
โอ้ ตาล้านนี่คือไผ
แรกกับคนคำตากล้าแหละคนล้าน
เอ้า แม่นบ่
อยู่คนคำตากล้า อยู่นั่นคือมันน้อยๆ อยู่
บ่
อันนี้ถ่ายรูปไว้ตอนวันที่ 24 มีนาเนี่ย
ครับ
เดือน 24 มีนา
ป๊าดโธ่ ต้นใหญ่ต้นงามตัวนี้
ไปเดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่กว่านี้หลายแล้ว
ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่
เกือบเดือน เดือนนึงมันขึ้นหลายเติบนะ
โอ้
ยังไม่ถึงปี เอ้ย ยังไม่ถึง 2 ปีได้เนี่ย
โอ้
ปลูกวันที่ 12 สิงหา ปี 65
ครับ
ปลูกใส่วันที่ 12 สิงหาเลยเนี่ย
โอ้
อินทผลัมก็หมากหลายอยู่
หมากหลาย
กำลังนั่น ปีที่แล้วก็เอามาขึ้นโต๊ะจีนไปได้อินทผลัมปีแรก
บ่ป๊าดโธ่
พอดีเฮ็ดบุญบ้าน เฮ็ดบุญบ้านก็เลยเอา
ครับ
เอามาขึ้นโต๊ะจีนเลย
โอ้ หวานแซ่บ กิน
แซ่บ
กินอัน กินสดๆ เลยแม่นบ่ครับ
แม่น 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 กินสด บ่ได้ถ่ายรูปไว้ระยะนี้
ครับ
หมากมันกำลังใหญ่
โอ้ พ่อดูแลเองเลยบ่
แต่มีคนสวน
มีคนดูแลให้อยู่
แม่น
ให้น้ำให้ปุ๋ย
บักจ้อยๆ มันกินเลย
บ่ โอ้
ประจำอยู่สวน
โอ้ เอาแล้วตาล้านอยู่ไสซะ
ตาล้านอยู่โรงงานนู่น
โอ้ โอ้ คนคำตากล้าว่าติบ่
คนคำตากล้าได้บ่ ที่บ้านช่างนา หลานช่างนา
เอ้า หลานช่างนานี่ตัวซะ โอ้ ช่างหลานเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะ จักบาทพ่อ โอเคครับผม นี่ครับ คุณพ่อทวีศักดิ์ คุ้มเงิน เพิ่นก็เป็นเถ้าแก่ใหญ่ใจดีครับ ช่างโรจน์ก็มาอุดหนุนเพิ่นเป็นประจำ ใช้บริการเพิ่นครับ บ่ว่าสิเป็นหลังคา เป็นเหล็ก เป็นหลา เป็นประตูม้วน เพิ่นก็ขายจำหน่ายในราคาถูกครับ หากะเปิดบ่พ่อ ถ้าหลังสงกรานต์นี่
โอ้ เปิดตั้งแต่วันที่ 16 เปิด 3 วันปกติ
โอ้ หยุด 3 มื้อเนาะ มื้อนี้ก็มิดแล้วนะพ่อเนาะ
มาเลิกงานแล้ว
โอ้ ได้เวลาเลิกงาน โอ้ มาค่ำผมก็ได้ ตอนพ่อโทรไปผมไปซ่อมหลังคาให้เขาเจ้าอยู่ตั๊ว
อ๋อ
หลังคาเปิดหลายเด้ อยู่แถวบ้าน
แม่นบ่
<laughs> ลมพายุเมื่อวานนี่
มื้อเช้าก็มาจากเจริญศิลป์มาซื้อหลังคาไป
โอ้
หลังคาเปิด
ครับ
มาแต่เช้าเลย
<laughs>
พายุฤดูร้อน
เอาละครับพ่อครับ ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อครับเด้อ ผมขอตัวกลับแล้วครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ